สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ เห็นแบบนี้กะพาเข้าหลังบ้านคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไปลองเบิ่งเห็ดดำจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ สหายมานำค่ะ เห็นปะ สหายเออนะ สหายเออนะมานำจ้ะ นั่นค่ะ ฟาเก๊ะริกอยู่ข้างบน แล้วติหันให้เบิ่ง ฟาเก๊ะริกอยู่พู้น เห็นแต่หางไวๆ ค่ะ นั่นค่ะ ฟาเก๊ะริกเพิ่นอยู่พู้น เห็นแต่หางเพิ่นไวๆ จ้ะ ตี้ก็จะขึ้นนี่แหละจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเลาะ ถ้าเห็นมันปูเพิ่นก็สิเก็บ จะหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่ เอาไว้เพิ่นเฮ็ดเชื้อเนาะ ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ไปเบิ่งเห็ดดำเนาะค่ะ ฟาเก๊ะริก ฟาเก๊ะริกลูก ฟาเก๊ะริก คุณนะ ให้ตุยหน่อย เห็นฟาเก๊ะริกไหม เห็นฟาเก๊ะริกไหมลูก เพิ่นลงมาแล้วจ้ะ มันเห็นเฮาเอิ้น เพิ่นลงมาแล้ว อุ้ย วิ่งเร็วเลย วิ่งเร็วเลย วิ่งเร็ว โอ้ย ตุยหนุ่ยเอ้ย มาค่ะ โอ้ คนดีใจ เห็นกันแม่ลูกเพิ่น แม่ลูกเพิ่นจ้ะ แต่ฟาเก๊ะริกจะช้ากว่าแม่จักหน่อยค่ะ แม่จะเร็วเนาะ ป้าลูกป้า มาค่ะ พาสหายมาขึ้นเขาหลังบ้านคือเก่าจ้ะ <coughs> พอได้เล็มค่ะพี่น้อง วันนี้ก็พาแบบมาชิวๆ กับน้องแมวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จะขึ้นไปตรงนี้เลยค่ะ มาเร็ว นี่ค่ะ เล่นกันสอง อันแม่เพิ่นนะคะ จะบ่อยากให้ฟาเก๊ะริกนำก้นจ้ะ ในห้องเรื่องนะคะ มาเพิ่นลัดกันไว้เลยจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตีขึ้นไปเทิงนี่ เก็บเห็ดปีกนก ใบล่อพี่พรจ้ะ นี่ เห็ดปีกนกค่ะ ช่วงนี้อากาศเพิ่นก็สิแห้งๆ นะจ๊ะ เห็ดปีกนกก็สิเริ่มออกอีกแล้ว รอบสองจ้ะ คุณสหายตีไปพุ่นละ เห็ดหนังไก่แห้งหมดจ้ะนี่ แห้งหมดแล้ว นี่ ได้อยู่จ้ะ อันนี้เชื้อเพิ่นนะคะ นี่ขาวๆ นี่ สปอร์เพิ่นไหมล่ะ มันเป็นเชื้อเพิ่น สปอร์เพิ่นร่วงละ มื้อนี้สหายมาสองตัวแล้วจ้ะ นั่น เหยียบเต็มตีน คือนะเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นมานะคะ ฟาเกริกจะบ่ใครมากวนตีเขาใดนะคะ เหมือนแม่เพิ่นจะแบบหวงจังซี้นะ เห็ดก็ปล่อยสปอร์แล้วจ้ะ เป็นปูสีส้มนี่ก็กินได้คือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะบางแค่นั้นล่ะให้ขานย่ำอ้าวมื้อนี้ <laughs> น้องแมวบ่เฮ็ดแต่ว่าแม่เฮ็ดเองจ้ะ กิ่งใหม่ แล้วมื้อนั้นที่เห็นเห็ดดำอยู่แถวนี้นะ ไปไสหมดแล้ว อย่าบอกว่าเพิ่นแห้งหมดเด้อจ้ะ ว่าเห็ดดำแห้งหมดเด้อพี่น้อง อันนี้สีนี่ ดอกจะใหญ่อยู่จ้ะ มันจะมีสีออกส้มๆแบบนี้นะคะ ดอกใหญ่ แล้วก็สีขาวนะคะ แต่สีส้มแบบนี้ ดอกจะบางค่ะ บางแบบ จับหักเปาะเลยค่ะ จะมาหาเห็ดดำจ้ะ ที่เห็นเห็ดดำอยู่แถวๆนี้แหละ มื้อนั้นที่เก็บอยู่นี่นะ ที่ว่า ปานก็เก็บจนแบบ อันนี้แหละจ้ะ มื้อนั้นที่เห็นอยู่นี่อีหลีเด้อพี่น้อง ตอนนี้หายแล้วจ้ะ สงสัยเพิ่นแห้งเนาะ ป่าเพิ่นเริ่มแห้งแล้วจ้ะ สงสัยเพิ่นแห้งแล้วล่ะค่ะ บ่เห็นเลย นี่จ้ะ แถวนี้ก็บ่มีแล้วจ้ะพี่น้องกะเฮ็ดคลิปนะคะ กะมื้อมี ถ้าได้เข้าป่าใหญ่ก็มีเห็ดนะคะ ถ้าเข้าป่าน้อย เฮาเข้ามาบ่อยแล้วก็สิ เห็ดก็สิห่างๆนะจ๊ะ แต่กะอยากจะเข้าคือเก่าค่ะ นะคะ คนเคยแบบหากินจั่งซี้เนาะ ก็สิอยากเข้าป่า อยากเลาะเบิ่งจั่งซี้ค่ะ ว่ามีเห็ดอิหยังขึ้นมาใหม่แหน่จั่งซี้ค่ะ เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นั่น อย่าไปกัดกัน แม่เพิ่นนะคะเพิ่นจะหวง เพิ่นบ่ให้ลูกเพิ่นตามค่ะ นั่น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 ไม่เอาลูก เบิ่งค่ะ เพิ่นจะบ่อยากให้ เออนะบ่อยากให้ฟากริกตาม ให้เขาตามด้วยจะเป็นไร เนี่ยค่ะมันก็จะมีแบบ เห็ดมันปูสีส้มเอ้ยไม่เห็ดหนังไก่สีส้มแบบเนี้ย อันนี้ติ๊กก็จะไปต้ม แช่แข็งค่ะ นี่ไว้เฮ็ดใส่ต้มหยอกต้มยำจ้ะพี่น้องตีบ่ได้ตัดขาเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวตีจะหาหมองตัดขา ก่อนจะลงกลับบ้านจ้ะ ตอนนี้เก็บไปก่อนเนาะ จะตัดขาแล้วก็ขูดขาเลยจ้ะ เพราะว่า เหตุผลหนึ่ง ทางเพิ่นชันจ้ะพี่น้องนะคะ เฮาตั้งบ่ได้ดอกค่ะ ตัดขาตั้งแบบมันต้องตัดขาเนาะ ตีบ่ได้เอาที่ติดหน้าอกมานำจ้ะ พอจังได พวกเศษเห็ดต่างๆเนาะจ้ะ ถึงตีออกจากป่ามา ตีก็ต้องเอามาถิ่มหลังบ้านตีคือเก่าจ้ะอุ๊ยโอ้ยพี่น้อง ขอโทษจ้ะ ตีมาถิ่มหลังบ้านตีคือเก่าจ้ะ ให้เพิ่นขึ้นหลังบ้านเนาะ ยามตีมาสิค่ะตีก็สิเอามา ขึ้นมาถิ่มนำเนาะ <coughs> แต่ว่า น้องก็สมัครเบิ่งคลิปตัดขาไปนำเก็บไปนำ เนาะค่ะ ถ้าพื้นที่ราบๆตีก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะ ถ้าพื้นที่แบบบ่ราบเนาะมันก็สิยากแน่นะคะ โอเคค่ะ น้องดูสัตว์ป่า สัตว์ป่ามาอันนี้ค่ะเคลียร์เนาะ เคลียร์แถวนี้แล้วจ้ะ แต่บ่นั้นเฮาก็สิเจอกับเขาค่ะ ที่จะไปต้มแช่แข็งไว้แล้วพ่อใหญ่เพิ่น เอาไปดองจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหนังไก่นี่ค่ะดองแซ่บ ดองกินกับ เนื้อจ้ะ มาเลาะให้คอหายเหนื่อยเดี๋ยวตี ก็จะตัดขาอยู่นี่แหละเนาะ นะคะตัดขาอยู่นี่เลยจ้ะ
นี่ค่ะเห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่นี่เพิ่นต้อง เพิ่นเปาะจ้ะเพิ่นตั้งเปาะอยู่แล้วเนาะ ฟากะลิก ฟากะลิกจะบ่มาอยู่แถวนี้นะคะ จะมีมาแต่อื่นนะเนาะ วันนี้ก็เฮ็ดคลิปชิวๆไปกับน้องแมวเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ FC นะคะน้องแมวเนาะจ้ะมื้อนี้ติ๊กก็เลยเฮ็ดจัดให้ซะค่ะ เอานางไปไสแล้วโอ้โหนางไปรออยู่พุ่นจ้ะ เออนะเพิ่นบ่ไขมันค่ะเพิ่นจะเป็นองครักษ์ จะอยู่ล้อมๆอ้อมๆเนี่ยค่ะแถวนี้ บ่มาเฟียคือจั่งฟากะลิกจ้ะฟากะลิกนางจะเฟีย แต่นางก็จะบ่ แบบว่าบ่ค่อยถือกันปานใดนะคะ แม่นางก็จะบ่ให้นางตามนะคะ อันนี้เห็ดปีกนก ชุดสองนะคะนี่ ชุดนี้งามจ้ะ เผ็ดเนี่ยแซ่บจ้ะ รสชาติก็บ่ได้ต่างจากเห็ดหนังไก่ปานใดจ้ะค่ะแต่ว่าก็สิมีความออก กลิ่นจะแห้งนะคะแล้วก็ จะขมนิดหน่อยจ้ะบ่ได้ขมคัก ยามเราผัดใส่ พริกเผ็ดๆนะคะความขมก็จะบ่มีแล้วจ้ะ แต่มันได้น้อยนะที่ก็จะไปเฮ็ดเอาไปต้มใส่กันนี่แหละจ้ะ นี่ สวยนะคะ แต่ว่าพื้นน้องแมวเนาะค่ะ เออนะนะคะเพิ่นจะคล่องแคล่วเพิ่นจะว่องไวเนาะจ้ะ เออนะคือโตสีดำเด้อจ้ะฟากะลิกคือโตสีขาว ฟากะลิกเพิ่นจะต้วมเตี้ยมนุ่มเนียมค่ะ เพิ่นไปไสเพิ่นก็สิไปแบบช้าๆจะบ่เร็วบ่ว่องบ่ไวคือแม่ แม่เพิ่นเนี่ยเพิ่นจะแบบ ตัวชับๆๆๆเลยค่ะ ปีนต้นไม้เก่ง นะคะ แต่ว่าแมวตีสองตัวนี่จะเป็นแมวที่ล่าสัตว์นะคะ คือเพิ่นจะมักมาล่าสัตว์ มักมาแบบตะครุบ แล้วก็เอาไปแลกอาหารนำเราจ้ะเพิ่นสิคิดว่าเรากิน หนูเราได้บุ <laughs> เพิ่นคุบไปได้เพิ่นก็สิเอาไปมันเอาไปอ้างนะคะแล้วก็สิเอาไปแลกอาหารนำเนาะ <laughs> ประวัตินางนะคะนางฟากะลิกก็สิบ่ค่อยหลายเท่านางเอิ้นนาจ้ะ เพราะว่านางฟากะลิกเพิ่นก็ จะเป็น ผู้สาวสำอางเนาะจ้ะ เพิ่นตามมาแล้ว <laughs> เพิ่นมาจอบมาเรื่อยๆค่ะแม่เพิ่นจ้องอยู่ เพิ่นจะบ่ค่อยแบบมาใกล้เราดอกถ้าแม่เพิ่นอยู่นี่ แต่นางฟากะลิกนะคะแต่น้อยๆเพิ่นจะ ก็บ่รอดค่ะเพิ่นเป็นฝีเนาะ อยู่คอนะคะ ก็พาไปหาหมอ พาไปหาหมอก็ค่อยดีขึ้นค่ะแผลเพิ่นก็แห้ง ติ๊กก็เอา หว่านหางจระเข้นะคะทาแผลให้เพิ่น มันก็แห้งเร็วเด้อค่ะ แมวเป็นลูกของเอิญนาแล้วก็เป็นแมวตัวสุดท้ายเนาะจ้ะที่เพิ่นคลอดมาเนาะบ่แม่นตัวสุดท้ายตัวรองสุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายเป็นสีดำอันนั้นเพิ่นเห็นบ่เพิ่นมาแล้วจ้ะ อันตัวสีดำค่ะเพิ่นบ่แข็งแรงนะคะ แมวนะคะสัญชาตญาณแมวเนาะ ถ้าเพิ่นคลอดลูกมานะคะถ้าเพิ่นรู้ว่าตัวใดออกมาแล้ว รู้สึกว่าเพิ่นป่วยแล้วเพิ่นจะบ่รอดจังซี้ค่ะแม่เพิ่นจะบ่เอาบ่ให้กินนมนะคะ แม่เพิ่นจะบ่เอาเลยค่ะเพิ่นจะเคลียร์ออกเนาะ เคลียร์ออกจากกลุ่มนะคะ จากที่ตีเลี้ยงแมวมาก็ตีสังเกตนะจ๊ะ เรานี่นะคะคุณแม่เพิ่นอยู่พุ่น นี่ค่ะ แมวตีสองตัวนี่ จะอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะจะบ่หนีจากเจ้าของเด็ดขาดเลย ถ้าเจ้าของบ่กลับนางก็สิได้พอกิน รอบนึงนี่แหละค่ะมื้อนี้พามาชิลๆค่ะ บ่ได้อันนี้เนาะค่ะเนาะบ่ได้เข้าป่าใหญ่จ้ะ แล้วตีก็จะไป ลงไปแล้วจ้ะ มาเล่นหลังบ้านซื่อๆมาจอบเบิ่งเห็ดจ้ะ ว่ามีเห็ดอะไรขึ้นมาบ้างสินะ จริงๆก็มาดูแล้วค่ะมาบ่อยเนาะเห็ดก็ ขึ้นบ่ทันเนาะจ้ะมันขึ้นบ่ทันดอก เพิ่น ช่วงนี้มันแล้งๆจ้ะ อากาศมันแล้งๆมันจะเป็นใบไม้ร่วงแล้ว โอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ตีขอลาไปก่อนนะคะเนาะก่อนคลิปหน้าด้วยจ้าเดี๋ยวตีกับสิพาน้องแมวเดินกลับเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
กลับบ้านแล้ว มืดแล้วมา อันนี้มาเอาใจ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ ชื่นชอบนะคะ ฟากลิกเออนะ แมวที่ไม่ใช่แมว <laughs> แมวที่บ่คือแมวจ้ะ เอ้าฟากลิกไปไหนเออนะ ฮะ ฟากลิกไปไหนล่ะลูก ทำไมหนูไม่ชอบให้ฟากลิกตามด้วยฮะ เป็นแม่ที่ไม่ชอบให้เด็กให้ลูกตาม เนาะ นั่งบอลล่อเลยจ้ะ อันนี้ก็เริ่มจะไฟแล้วพี่น้อง เริ่มจะวายแล้วจ้า เอามาตัดต้นใหม่ ปีนี้บดกเลยค่ะ แต่มันก็หา จนพอหายเหนื่อยได้อยู่จ้ะ เป็นเขาเนาะ รอฟากะลิกเหรอ รอฟากะลิกเหรอ ปะปะ ฟากะลิกเขาไม่ตามแล้วไม่ให้เขาตามน่ะ เกยมา มาแล้ว ตุยนุยมาแล้วมาช้าๆ ตุยนุยมาช้าๆค่อยๆเดิน นั่นนั่น นั่นนั่น ค่อยๆเดินใช่ไหม ตามตูดมาม่าไปตามตูดแม่ไป ไปแล้ว นั่งรอค่ะ เราไม่เดินเขาก็จะไม่เดินไป <laughs> นั่นเนี่ยมันยานแม่มัน <laughs> ยานแม่มันไม่ให้น้ำมันก็นั่นเห็นไหม <laughs> ไปไม่ต้องสนใจเขาตัวเองทำไมอ่ะ จะเข้าไปให้ลูกน้ำก้น เหมือนกับเพิ่นจะแอบแล้วเพิ่นจะคุบลูกเพิ่นด้วยค่ะ เหมือนกับบ่อยากให้ลูกตำก้นอ่ะ โอเคค่ะแล้วตีก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็นะคะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะตอนเย็น ตีจะ แต่เขาไปอีกบอนะจ๊ะเนาะ คลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ